กำลังHOT ชาวเน็ตพูดถึงหนุ่มศรรามและอดีตภรรยากับเรื่องดราม่าแบบดุเดือด กลับมาเป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงอีกครั้งสำหรับเรื่องราวของนักแสดงรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับกุ้งพลอย หลังฝ่ายหญิงออกมาประกาศ เดินหน้าจีบหนุ่มศรรามอีกรอบ หลังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองจนต้องเลิกลาหย่าร้างกันไปก่อนที่จะมีเรื่องดราม่าตามมาเป็นระลอกระลอก ล่าสุดในเว็บดัง มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้มาตั้งกระทู้ถึงพระเอกในตำนานด้วยเนื้อหาที่ค่อนข้างแรงบอกว่าบอกตรงๆว่าเริ่มรู้สึกสงสารหนุ่มศรรามเหมือนโดนตามไม่เลิก แบบนี้เมื่อไหร่จะได้มีภรรยาดีๆสักที ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆ ตอนหลังเริ่มสงสาร ชื่นชมที่รู้จักเอาลูกมาเลี้ยงเอง แถมโดนอ้างชื่อ โดนตามไม่เลิกอีก เล่นเอาเป็นที่ถกเถียง ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ทั้งฝั่งที่เห็นด้วยกับผู้เปิดประเด็น และอีกฝั่งที่มองอีกมุม ตัวอย่างคอมเมนต์เช่น ผู้ชายก็ไม่ได้เด็กขนาดถูกล่อลวง ตัดสินใจเองไม่ได้หรือเพิ่งคบกับผู้หญิงคนนี้เป็นคนแรก คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ทุกอย่างต้องมีจุดจบอยู่ที่เมื่อไหร่ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าบางครั้งบางเรื่อง เราก็ไม่ได้รู้กับเขาขนาดนั้นนะคะ เราว่าคนเราเจ็บแล้วจำ แต่เวลาก็จะช่วยทุกอย่างให้ดีขึ้นเอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า มามาจุ๊บทีนึง ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมที่ผ่านมา ถึงทำไม่เหลือเยื่อใย ทำไมต้องสงสารครับ ชีวิตของใครก็ของมัน คนลำบากกว่าตั้งเยอะแยะ อย่างน้อยเธอคนนั้นก็เป็นแม่ของลูก ตัดกันไม่ขาดหรอกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงๆจากข่าวดูแล้วก็เสียใจแทนคุณหนุ่มเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมคุณหนุ่มถึงเลือกผู้หญิงคนนี้ เพื่อแต่งงานสร้างครอบครัวด้วย จะว่าโดนคลุมถุงชนแบบคนสมัยก่อนหรือ ก็ไม่น่าใช่ เพราะนี่มันสมัยไหนแล้ว มันอยู่ที่ตัวคุณหนุ่มที่เป็นคนเลือกผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิตอะครับ กรรมผูกพันกันมา คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทำตัวเองไหมล่ะ ถ้าใช่ข่าวที่เมียประกาศจะจีบ สุดท้ายถ้าทั้งคู่สินเสมอกันกลับมาคืนดีกันในอนาคตสุดท้ายเรื่องของเขาอยู่ดี หลายอย่างอดีตบอกอนาคตได้ไม่มากก็น้อย ไม่ใช่เรื่องทำผิดการพนันคนเราอาจมีพลาดชั่ววูบ แต่เป็นเรื่องของนิสัย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เราว่าน่าสงสารที่สุดน่าจะเป็นเด็ก พ่อแม่คนอื่นพยายามไม่สร้างข่าวเพื่อปกป้องลูก กรณีนี้พ่อแม่ซัดกันนัว ไปจนตราบลมหายใจสุดท้ายของตัวเอง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า เรื่องได้แม่ของลูกเป็นแบบนี้นี่โชคร้ายแท้ๆเลย พี่หนุ่มก็รับผิดชอบอะไรดีทุกอย่างมีหนี้ก็ใช้ให้จนเกิดเรื่อง เมียเก่าก็ออกแนวไม่อยู่กับร่องกับรอย แบบพวกคนที่เห็นเป็นข่าวก็ใส่หน้า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าส่วนตัวคิดว่าไม่น่าสงสาร ตอนเจอคนดีๆไม่เลือกเอง กับสิ่งที่เขาเจอตอนนี้ ก็มาจากที่เขาเลือกเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ